สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครที่กำลังสงสัยอยู่ว่าเจ้า Popcat เนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วมันก็คือเกมแนวจิ้ม หน้าจอ กดคลิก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 ไปที่ตัวเจ้าแมว เจ้าแมวตัวนี้มันมีชื่อว่าโอ๊ตมีน เจ้าโอ๊ตมีนถูกเจ้าของถ่ายรูปไว้ ตอนที่มันกำลังจ้องมองแมลงแบบตั้งใจที่จะจับมันให้ได้ แล้วก็นำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ โพสต์ไว้เมื่อปี 2020 จนถูกชาวเน็ตจับมาทำเป็นมีม ให้มันอ้าปากงับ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 สุดแสนจะน่ารัก แล้วก็ได้ถูกแชร์กันไป จนทำให้มันมีชื่อเสียงโด่งดัง นักศึกษาชาวอังกฤษ 3 คน มาดูรายชื่อนะ ก็คือ 3 คนนี้ที่อยู่ด้านล่าง ก็คือ Make by George Ed และ Freddy เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอังกฤษ เขาได้สร้างเว็บขึ้นมาให้คนเข้าไปคลิกคลิกคลิกตรงปากแมว เจ้าโอ๊ตมิลให้มันอ้างับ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  แล้วก็มาแข่งขันเก็บคะแนนระดับประเทศกัน พอเริ่มมีการแข่งขันการเก็บคะแนนระหว่างประเทศทั้งหมด 211 ประเทศ ทำให้มีการแข่งขันและไม่มีใครยอมแพ้ใคร ไม่มีใครยอมน้อยหน้า เพื่อให้ประเทศของตนเองเป็นที่หนึ่งในโลก เกี่ยวกับการคลิกหน้าจอให้เร็วที่สุดและเยอะที่สุด วิธีเล่นก็ง่ายๆ แค่เอานิ้วแตะไปที่หน้าจอ และการเก็บคะแนน ก็จะเป็นการเก็บคะแนนของภาพรวมของประเทศนั้นๆ ซึ่งเราสามารถเล่นผ่านมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ เพียงแค่เราคลิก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 ลงไป ยอดมันก็จะขึ้นมา สำหรับคนที่เล่นผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เรามีทริคเล็กๆ ก็คือ ปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้นิ้ว 1 นิ้วจิ้มลงไปจะได้ 1 คะแนน แต่ถ้าเกิดมือถือใครที่รองรับการทัชหน้าจอ หลายๆ นิ้ว เราสามารถกดลงไปพร้อมๆๆกันได้ คะแนนจะโดดขึ้นไปตามจำนวนนิ้วที่เรากด โดยเพื่อนๆลองกดทีละไล่ทีละนิ้วก่อน จะได้รู้ว่าหน้าจอของเรารองรับ การทัชกี่นิ้ว และเพียงแค่ชั่วข้ามคืนทำให้ประเทศไทยจากอยู่อันดับท้ายๆ ไล่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ คะแนนการคลิกของแต่ละประเทศจะขึ้นแบบเรียลไทม์ทำให้เรารู้ว่าประเทศไหนคลิกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็จะขึ้นมาเป็นอันดับ ที่ 1 แทนเราก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันคลิกต่อไป แต่ตอนนี้ ระหว่าง POPCAT มี POPDOG ออกมาแล้วนะครับ ถ้า POPCAT เรายังเป็นที่ 1 ไม่พอ เราไปเล่น POPDOG กันต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ popdog.click เอาไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลย แต่ตอนนี้หน้าเว็บมันล่มอยู่เนาะ ก็เลยยังเข้าไปเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเข้าไปเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ย ของประเทศไทยที่ยังอยู่อันดับที่ไม่ใช่ที่ 1 เราก็จะมาช่วยกันคลิกให้มันขึ้นที่ 1 เหมือน POPCAT กันนะครับ เห็นไหม มันบอกว่าเว็บล่มนะครับ ให้กลับมาใหม่ทีหลัง แล้วเราจะมาเป็นที่ 1 ของ POPDOG และ POPCAT ไปด้วยกันนะครับ POPDOG click ใช้ได้เมื่อไหร่เราจะกลับมาเป็นที่ 1 ของโลกกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ